สวัสดีครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่เกาะกูดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูชุมชนบ้านคลองมาด ชุมชนนี้เขาบอกว่าเป็นชุมชนที่เก่าแก่ที่สุดบนเกาะกูดนะ ที่เนี่ยจะเป็นท่าเรือที่ชาวประมงเขา จับสัตว์ทะเลมาขึ้นที่นี่ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ครับชุมชนบ้านคลองมาดนะครับ เกาะกูด เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินดูวิวรอบๆเกาะนิดนึงนะครับ ในบริเวณชุมชน ที่นี่ชาวบ้านเขาจะมีห้องพักให้ด้วยนะ ราคาค่อนข้างถูกด้วยนะครับ ตรงนี้คือท่าท่าเรือที่ชาวประมงเขาเวลาเขาออกทะเลเขาก็จะ พาเรือกลับมาขึ้นฝั่งที่นี่นะครับ เป็นท่าที่ มีอาหารทะเลสดๆกลับเข้ามานะครับ นี่ครับในบริเวณชุมชนนะฮะมีที่พักมีร้านอาหารร้านกาแฟ นะครับ สามารถพักผ่อนที่ชุมชนนี้ได้นะครับ ชาวบ้านเขามีห้องให้เช่าด้วยนะครับ นี่ครับ ในบริเวณชุมชนบ้านคลองมาดนะฮะเกาะกูด เดี๋ยวเราจะไปคุยกับชาวบ้านครับ สัตว์ทะเลที่เขาจับมานะฮะ
พี่ใหญ่เราทำให้พี่ยืนได้ถึงนะ ได้ แป๊บเดียวยังสวย เนี่ยถ้าเราไปนั่นอยู่บนเรือ
คิดคิดอะไรคนละคนละหก
คนละหกร้อย
คนละหกร้อยเหรอ
พี่ทำว่าเราอยู่บนเรือ
เขาชวนเราไป ดำน้ำดูปะการังนะครับ
ไกลไปหลบนะมันจะรับเชือกหน่อย
เขามีเรือให้เช่าด้วยนะฮะคนละหกร้อย นี่คือปูแล้วก็ปลาหอยนะครับ ที่ชาวบ้านเขา
มีหอยด้วย
จับมา แล้วเมื่อเช้านี้นะครับ มาขังไว้
เออนี่ใหญ่จริง
เรามาเจรจาขอซื้อเขานะครับ
เออ
อย่าลากอย่าลากแล้วขามันเดี้ยง
ไม่ไม่หนูจะช่วยเขายก หอยอะไร
ก็ไม่ต้องมัดมันไว้ด้วยอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าไม่มัดมันก็อย่างนี้สิ
ก็มันมัน มันก็อยู่ในนี้ก็ปล่อยมัน
ไม่มันมันเวลาจับมันก็จับยากนะ บ้านเขาก็ต้องมัดเลยอ่ะ
หอยเหมือนหอยสัง
เราคุยราคานะครับ ได้กิโลละ สองร้อยห้าสิบนะครับ ชาวบ้านบอกเบาๆเบาๆ
แต่จะแทงค่ะไปหินมา
ให้เขาทำให้กินได้เลยนะครับที่บ้านนะฮะ
ไปหิน
เขาคิดค่า
หอยเอาไหม
นึ่งแล้วก็พวกน้ำจิ้มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ
หอยหอยอะไรอ่ะหนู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 กลัวหนูเห็นลายมัน
สรุปแล้ว นะครับสรุปแล้วก็
แล้วก็กินปกติใช่ไหม
ค่ะ
ตกกิโลละ
หอยขายโลเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบนะครับ
ไม่ฮะจะต้มให้
รวมค่าทำค่าน้ำจิ้มด้วย
เออเออลองแถมให้หนูว่าว่าเดี๋ยวหนูจะได้ไปปกติเขาขายโลเท่าไหร่เนี่ย
อะไร
หอยเนี่ย
ไม่ไม่ขายเคยขายอ่ะให้
หอยอะไรไม่รู้อะครับ
แต่แต่กินได้นะ
ได้
แต่ชาวบ้านบอกกินได้เดี๋ยวเขาจะต้มให้ลองชิมดู
ปูนะ
<laughs> เห็นมันลาย
ว้าว นั่งรอแป๊บเดียวครับ ยกมาเสิร์ฟถึงโต๊ะหน้าบ้านเลย นี่ครับ ชิมกันใหญ่ ลองดูครับสดๆจากทะเลขึ้นจากน้ำใหม่ๆเลยนะครับ นึ่งพร้อมน้ำจิ้ม คิดค่าบริการเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท แล้วจะลองชิมดูว่าเป็นยังไง สุดยอดครับสุดยอด
อร่อยลูกชายบอกว่าอร่อย
อึดใจเดียว <laughs> สภาพครับสภาพเหลือแต่เปลือก อร่อยมากนะครับลูกชายชอบมากเลย พาครอบครัวมาทานของสดกับชาวบ้านที่บ้านคลองมาดนะครับ สดจากทะเลขึ้นมาทำให้กินที่หน้าบ้านได้เลย คิดค่าบริการทำอีกหนึ่งร้อยบาท พอสายอีกนิดนะครับ ก็มีเรืออีกลำเข้ามานะครับ มีความคิดเลยทีนี้ จะซื้อกลับกรุงเทพ นะก็มาเจรจา ขอซื้อที่เรือเลยนะครับ เราเคยซื้อสองร้อยห้าสิบนะครับก็มาต่อ ชาวประมง ลำนี้นะครับขอที่สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน ดูที่เขาจะให้ไหม มีเงื่อนไขนะครับ คือถ้าได้ราคาพิเศษที่เนี่ยเขามีเงื่อนไขเดียวคือ ต้องซื้อเหมาลำนะนะครับคือเขามีเท่าไหร่ต้องเอาของเขาหมดนะครับเขาจะไม่แบ่งให้ เพราะว่าถ้าแบ่งแล้วเนี่ยมันจะ เอ่อเหลือจำนวนที่ ไม่มากนักนะฮะเวลาขายมันจะลำบาก คือถ้าซื้อในราคาพิเศษเนี่ยก็คือต้องเหมาเลยนะครับถึงจะได้ นี่ครับเอาขึ้นมาแล้ว นี่ครับปูสดๆฮะขึ้นจากทะเลใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับมีเท่าไหร่เขาต้องให้เหมานะครับถึงจะได้ราคาพิเศษ เดี๋ยวเอาไปชั่งดูนะครับเอาไปชั่งดูนะฮะว่ากี่กิโล นี่ครับหลังจากเจรจาซื้อขายกันเรียบร้อยนะครับก็ประมาณเจ็ดกิโลนะครับเจ็ดกิโลกว่าๆทั้งหมดนะครับที่ได้ นะฮะเดี๋ยวก็จะต้องจ่ายเงิน ค่าเสียหายนะฮะให้ ให้ชาวบ้านนะครับ ปูสดๆประมาณเกือบเจ็ดกิโลแปดกิโลได้นะครับเหมายกลำราคาพิเศษ เดี๋ยวต่อไปนะฮะจะต้องไปหากล่องโฟมบรรจุน้ำแข็งใส่นะครับเพื่อเอาข้ามฝั่งกลับกรุงเทพนะ นี่ครับถ้ามาเกาะกูดนะฮะลองมาเที่ยวชุมชนบ้านคลองมาดนะครับ ที่นี่เขามีอาหารทะเลสดๆขึ้นจากเรือเลยนะฮะพร้อมบริการรับทำนะฮะ ขอบคุณครับ